วันที่ยี่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น เวลานี้ก็เป็นเวลาที่เรา ฝึกจิต เจริญสติ ของเราให้ ต่อเนื่องเชื่อมโยง สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ย เป็นธรรมที่มี อุปการะมากทีเดียว แต่นั้นเข้าใจว่าเรื่องของสติก็เรียกว่าสัมมาสติ จะอยู่ใน อริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ขณะเราเดินจงกรมเรานั่งสมาธินี่แหละ ถึงพร้อมด้วยศีล สมาธิและก็ปัญญา อันเป็นหนทางสู่ความสงบ และความหลุดพ้นจาก อารมณ์และความยึดมั่นถือมั่นในรูปนาม แม้ว่าจะหลุดพ้นได้ชั่วคราวก็ตาม ใจเราสัมผัสกับความว่าง คำว่าใจหรือจิตเนี่ยก็คือธาตุรู้ ธาตุที่รับรู้ในอารมณ์ทั้งหลาย แต่เมื่อรู้แล้ว ธาตุรู้นี้ยังไม่มีปัญญา เกิดความปรุงแต่งไป เกิดความหลงไป ในอารมณ์นั้นๆในรูปในนามนั้น จึงเป็นเหตุให้ทุกข์นี้เกิดขึ้นมา การมาฝึกจิตของเราให้มีสติ ให้แนบแน่นที่ดีเนี่ย ที่เรามีความตั้งใจและมีศรัทธา ที่จะปฏิบัตินี้นะสำคัญ ยิ่งว่าเป็นหน้าที่ของพระ คำว่าพระหรือวระแปลว่าประเสริฐเนี่ย ฆราวาสที่ปฏิบัติหรือตั้งใจ ละบาปบำเพ็ญบุญนั่นก็เป็นพระเหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะว่าพระนี้นี่นุ่งห่ม สีเหลืองสีกลักเนี่ย อยู่ที่ใจ เป็นผู้ละเป็นผู้มีความอดทน เป็นผู้มีศีลพรต เป็นนักพรตก็ได้เหมือนกัน ฆราวาสบางท่านก็ปฏิบัตินั่งสมาธิได้นาน เดินจงกรมก็ได้นั่งนั่งสมาธิก็ได้รับความสงบ พัฒนาจิตจากมนุษย์ กลายเป็นมนุษย์เนี่ย ใจเป็นมนุษย์ก็ขึ้นเป็น กลายเป็นเทวดาก็ได้ที่เราเรียกว่ามนุษย์เทโว ในบุญและกุศลนั่นเอง ยิ่งถ้าเกิดเรามีโอกาส ที่มาพัฒนาใจของเราให้มันดีขึ้นเนี่ย เป็นการ สืบต่ออายุพระศาสนาเหมือนกัน อายุพระศาสนาเราสืบต่อเรา ได้สร้าง ถาวรวัตถุในพุทธศาสนา นี่ก็อย่างหนึ่ง ที่ ศรัทธา ทั้งหลายของชาวพุทธ มีศรัทธาในการถวายปัจจัยสี่ ต่อพระเจ้าพระสงฆ์ ศาสนาวัตถุ ศาสนาบุคคลก็คือบุคคลที่เข้ามา ปฏิบัติจะเป็นพระภิกษุสามเณรหรือญาติโยมก็ตาม ก็เป็นศาสนาบุคคลที่สำคัญ มีแต่ศาสนาวัตถุมีแต่ผู้ทำทาน ไม่มีผู้ปฏิบัติ เข้ามาปฏิบัติ ก็ได้ผลน้อยเหมือนกัน แต่เมื่อมีผู้มาปฏิบัติแล้ว มีความรู้อย่างแจ่มชัดขึ้น ในธรรม ก็เป็นศาสนาธรรม เกิดขึ้นมาในใจ เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาจจะมาเป็นพระ หรือเป็นฆราวาสก็ตามแต่ว่าใจนั้นเห็นเข้าใจในธรรมะ ก็เป็นพระ เป็นวรผู้ประเสริฐนั่นเอง แห่งการอุปสมบทเข้ามาในพุทธศาสนา ที่ว่ามีอานิสงส์มากนี่ เพราะเรามาเป็นญาติกับพระศาสนานั่นเอง ในสมัยที่พระเจ้าพิมพิสารมีศรัทธาเลื่อมใส ในพุทธศาสนาอย่างมากเพราะท่านเป็นพระโสดาบัน ทำทานก็อย่างเลิศประเสริฐมากรักษาศีล ทำทานปฏิบัติธรรม แต่ก็ยังไม่เป็นญาติกับพระศาสนานะ ต่อมามีลูกมีหลานมาบวชนี่แหละ ก็เป็นญาติกับพระศาสนากันมา นั่นพระสงฆ์ ที่ได้เข้ามาบวชแล้วเนี่ยนะแม้ว่าจะระยะเวลาไม่นาน แต่หลวงพ่อชาก็เคยพูดว่า ผู้ที่บวชไม่นานแต่ตั้งใจ มุ่งมั่น อาจจะได้เห็นผลแห่งการปฏิบัติชัดเจนก็ได้ เพราะไม่ปล่อยเวลาให้ หมดไปโดย เปล่าประโยชน์ มุ่งมั่นเจริญสติ ทำจิตให้แนบแน่นสงบสมาธิ น่าจะเข้าใจในเรื่อง ของรูปนามว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ งั้นอานิสงส์แห่งการบวชนี้จึงมีมากทีเดียว บิดามารดา จะได้รับอานิสงส์นี้ อย่างเต็มที่ ที่ท่านพูดมาถึงแปดสิบกัป กับความหมายก็คือมีอานิสงส์มากนั่นเอง เพราะว่าบุตรนั่นก็เกิดจากเลือดเนื้อนะของบิดามารดา บิดามารดาก็มีความปลื้มใจอิ่มใจปิติใจสุขใจ เป็นบุญอานิสงส์มาก ผู้ที่เข้ามาบวชแล้วเป็นสงฆ์แล้วเนี่ย ก็เป็นผู้ที่เรียกว่า ได้รับพระกาสาวพัสนั่นเป็นธงชัยของพระอรหันต์ แล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ มีศีลสมบัติ คือศีลที่สมบูรณ์ มุ่งมั่นพยายามเจริญสติ พิจารณาในปัจจัยสี่ที่ได้รับจะเป็นอาหาร บิณฑบาตเสนาสนะกิลานเภสัช หรือว่า ผ้าห่มผ้าจีวรก็ตามก็พิจารณา ที่เราเรียกว่าปฏิสังขายโย เมื่อชมยา ก่อนจะบริโภคปัจจัยสี่ เราก็พิจารณาซะก่อนว่านี่เป็นธาตุตามธรรมชาติ ร่างกายนี่ก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเหมือนกัน เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด พิจารณา พิจารณาที่ตาปัจเจเวก คือการใช้สอยทั้งหลายการบริโภค ในปัจจัยสี่ที่เราไม่ทันได้พิจารณาแล้วก็จะพิจารณาอีก ครั้งหนึ่ง นี่เป็น หน้าที่ของพระ ต้องพิจารณา เพราะว่าเป็น เครื่องที่เราอาศัยอยู่เป็นประจำ นี่เราก็ฝึก การฝึกสติเช่นพระเหล่านี้ มาที่พระอุโบสถนี่เราก็กราบพระ ทำวัดเสร็จแล้วก็กราบอีก กลับไปกุฏิของเราแล้วก็ เข้าไปแล้วเราก็กราบพระอีก จะออกมาจากกุฏิเราก็กราบอีกระลึกในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ นั่นเอง เมื่อเรา กราบบ่อยๆเช่นนี้ก็จะเราได้เจริญสติ น้อมใจ พระบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้มากขึ้นเท่านั้นอย่างดี และการยืนการเดินการนั่งการนอนนี่แหละเราก็มีโอกาสได้สำรวมเนี่ยเมื่อเราเป็นพระ เดี๋ยวซ้ายแลขวาการฉัน การเดินบิณฑบาต การฉัน ฉันในภาชนะในบาตร พูดน้อยที่สุดเท่าที่พูดได้ ตื่นอยู่ด้วยความเพียร ถ้าเรามีกำลังที่แข็งแรงก็อาจจะพักได้ถึง สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงครึ่ง หรือห้าชั่วโมงครึ่ง บางที ญาติโยมทั้งหลายทำการงานกันก็ได้พักแค่สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง นอกนั้นก็ต้องตื่นตัวในการทำการงาน พระสงฆ์เหล่านี้ก็ต้องตื่นตัวในการปฏิบัติภาวนา ให้มาก ทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็พร้อมเพรียงกัน ถ้าทำด้วยความมีศรัทธาเลื่อมใส เมื่อเราทำอย่างนี้สติของเราแนบแน่นดีแล้วเนี่ย ศีลสมาธิปัญญา ถ้าจะรวมกันเข้ามาแล้วเราจะเข้าใจธรรมะได้ ยังไม่ยาก ถ้าเราทำความเพียรสม่ำเสมอนะ เพราะว่าอะไร เพราะธรรมชาติ มีความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าท่านก็เอาธรรมชาติมาสอนนั่น ผู้ที่มี กิเลสใน ดวงใจละน้อยก็เข้าใจชัดได้อย่างพระอัญญาโกณฑัญญะ ท่านพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอย่างนี้ องค์ก็สอนว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมันดับไปเป็นธรรมดา ในโลกนี้ทุกสรรพสิ่งเป็นอยู่อย่างนี้ เปิดเผยอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์จะมาตรัสรู้หรือไม่ได้มาตรัสรู้ เขาเป็นอยู่อย่างนี้เอง ธรรมชาติที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น เกิดดับ แต่เมื่อเราเดินมรรคในศีลสมาธิปัญญานี่ จิตสงบเข้ามาแล้วก็จะเห็นได้ ชัดเจน งั้นธรรมะสู่ความสำเร็จ ก็มีฉันทะความพอใจวิริยะความเพียร เรื่องสติให้มาก ทำสมาธิตั้งมั่น ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร สังขารเป็นอย่างไรเราให้รู้อย่างนั้น ให้แจ้งชัด ถ้าเรารู้ชัดๆอย่างนี้ ก็เราได้เห็นธรรม ในเบื้องต้นก็จะเห็นทีละน้อยละน้อยซะก่อนนั่นแหละ เมื่อเราทานทานอาหารทีละคำละคำนะ ถึงจำนวนหนึ่งเราก็รู้สึกใกล้อิ่มก็มา แล้วรู้สึกอิ่ม การปฏิบัติธรรมก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่ระวังความ ที่เราต้องการความสงบมากๆที่ก็ทำใจเราวุ่นวาย เราต้องการความเห็นธรรมมากก็ทำให้เกิดเราสงสัยเพราะเราอยากจะได้เร็วๆเนี่ย ให้เราเข้าใจกันว่าอุบายวิธี ให้จิตสงบนี่แหละนะเรียกว่ากรรมฐานนะแต่ละกอง เช่น ดูลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธ ธัมโมสังโฆ นั่นหรือว่า เราระลึกถึงการทำความดีก็ช่วยเหลือสังคมจิตสงบนิ่งก็ได้ อาจจะไม่ใช่เวลาที่เรา เป็นเวลาที่เราเดินโยกมนั่งสมาธิ เราเดินทางไปใกล้ไกลที่เราสงสารคนได้ช่วยเหลือ เกิดความอิ่มใจสุขใจขึ้นมาก็ได้ได้ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากอย่างนี้เป็นต้น ไกเราระลึกถึงกรรมฐาน ความเสียสละ ที่ว่าจากานุสติ โดยเรามีเมตตาพรหมวิหารเนี่ยเป็นพื้นของใจ อยู่รักษาใจ ศีลก็จะรักษาได้ สติสมาธิก็จะดีขึ้นนะถ้าเรามีเมตตาพรหมวิหาร สมาธิจะไม่เสื่อม ปัญญาก็จะแจ่มชัดขึ้นมา ฉะนั้นก็ให้เราเนี่ยพยายามมาปฏิบัติกัน พัฒนาดวงใจธาตุรู้นั่นแหละมันเกิดความรู้ความเข้าใจขึ้นมาได้ แต่เราไม่ปฏิบัติก็จะมีแต่เรื่องตัวเราเรื่องของของเรา มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปในวัฏสงสารใช่ไหม นี่ปฏิบัติแล้วบางครั้ง ใจก็วุ่นวายกันเลยนะหลับตา ลงไปแล้วใจมันหมุนติ้วติ้วติ้วเลยเนี่ย อันนี้เป็นธรรมดาเราพยายาม มีสติ ให้สติอยู่ในปัจจุบันนะเนี่ย ตามรู้ตามเห็นตามดูจิตของเรา มันยินดีไหมมันยินร้ายไหมให้จิตเราอยู่กลางๆตรงนี้เป็นทางที่เราจะได้เห็นธรรม เมื่อเราทราบอย่างนี้ความสงสัยเราไม่มีละเรามุ่งมั่น อันนี้มันง่ายขึ้นไอ้ที่มันยากเนี่ย เพราะว่าเรานั้นยังไม่ได้ปฏิบัติและยังไม่มีผลขึ้นมา ก็ต้องบังคับซะก่อนบังคับให้เดินจงกรมนั่งสมาธิ ต่อมาศรัทธาที่มีอยู่นะมันจะเป็นปัญญาด้วย ให้เราได้ตั้งใจท่านฝึกให้ผู้ที่มีโอกาสได้เข้ามา อุปสมบทนี้แหละ ก็มีอานิสงส์มากทีเดียวเลยเพราะเป็นการถือพรหมจรรย์ เห็นโทษของอารมณ์เห็นโทษของความวุ่นวายในใจ สิ่งที่มันกั้นใจเราไม่สงบเนี่ยความวุ่นวายความฟุ้งซ่าน ความโกรธความพยาบาทความลังเลสงสัย ความยินดีพอใจ ในรูปในเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ บางครั้งก็หงุดหงิดใจขึ้นมา อาจจะเกิดความตึงเครียดขึ้นมาก็ได้ มันก็ต้องมาฝึกใจของเราให้มันสงบให้อานิสงส์แห่งการบวช จึงมีมาก เพราะว่าผู้ที่บวชนั้นตั้งใจ อาจจะเรื่องศึกษาด้านปริยัติก็มี อาจจะมุ่งในการการปฏิบัติแต่สุดท้ายก็ให้เข้าใจก็เกิดปฏิเวทธรรม มีมุตนะว่าหลุดพ้นขึ้นมาในใจอันเป็นจุดมุ่งหมายของการ ปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าพระองค์ต้องการในเรานั้น รู้เห็นใน ธรรมนั่นเอง ก็ขอให้พวกเราทุกท่าน ที่ได้บวชมาแล้วก็ตามหรือเราจะอุปสมบท เข้ามาในพุทธศาสนาพ่อแม่ญาติพี่น้องได้อานิสงส์มาก ก็ด้วยการปฏิบัติภาวนาของเรา ให้เข้าใจหลัก ในระยะเวลาน้อยๆ ก็จะรู้ธรรมเห็นธรรมได้ โดยไม่ยากก็ได้นะ ถ้าบารมีของเรามันถึงพร้อมแล้ว นะขอให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติเจริญในธรรมต่อกันทุกๆคน